โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ warz MVP นะครับ ก็ทางเซิร์ฟอัพโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ ก็เป็นเซต 4.9 นะครับ แล้วก็ตัวละคร 300 ใหม่ โห เป็นตัวผู้หญิงนะ ก็เติมพันเหมือนจะรู้สึกว่าด้านล่างนะครับเขาจะเขียนไว้ว่าแถมตัวละคร 200,000 GC นะครับผม โอเค ก็ ใครที่ <coughs> อยากได้ตัวละครเยอะๆ ก็จัดเลยนะครับผม แล้วก็ของในกล่องก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่รูปตัวละครนะครับนี่นะ 2 ตัวนี้เป็นตัวละคร GC นะครับ สามารถใช้ GC ซื้อได้เลยนะ 200,000 GC นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ วันนี้แอดมินให้มาล่าสาวอีกแล้ว มาครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเล่นเป็นเซตกล่องฟาร์มาก่อนนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ผมก็มาล่าพี่ปาร์ตี้นะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือชื่อตัวละครกูโคตรเท่ ชื่อตัวละครขาวมาก <laughs> ดูโรคจิตไปเปล่านี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ล่าโคตรยากเลย MVP คนเล่นเยอะชิบหายเลยแมปล็อกกี้เนี่ย อย่าคิดว่าจะรอดนะ
สวัสดีทุกคนด้วย โอ้ยอะไรวะ มันไม่ตายอีกแล้ว มันเอาของธรรมดามาอีกแล้ว
นี่ไงปาร์ตี้ตาย <laughs> มันเดินมุมมุมขยุ่มหลังคานี่ อุ้ยโอเค MVP ผมเตรียมใจมาแล้วว่าผมต้องโดนกระทืบยับแน่นอน ดูดิ คนแม่งวิ่งโคตรเยอะเลย เฮ้ย เชียร์แล้วกูมาจัด ผมชอบนะตัวละครแบบผู้หญิงผิวๆวิ่งประมาณเนี้ยกำลังดีชิบหายเลย เท่ด้วย เอาซะอยากทำคลิปมอนเทจเลย เอาแล้วพวกกันอย่างนี้
ลูกหมูสามตัว
ปาร์ตี้ตาย
ค่ะสวัสดีทุกคนเลย โอ้ยมันยิงกูจากไหนอีกแล้ววะ เซิร์ฟนี้ผมโหลดมาเล่นแล้วครับโคตรนัวเนียใช่ สนุกนะทุกคนใครที่ชอบเล่นแนวแบบเกาะเหล็กเคไนท์อ่ะคือแนะนำเลย เซิร์ฟแนวเกาะเหล็กเคไนท์ไงมันก็น่าเล่นอยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะมาถึงเราได้เลยว่ะ เอ้าไอ้เหี้ย เบสซ่าชื่อคุ้นๆนี่ TS กูนี่ ได้เบสได้แอบเติมมาเล่นคนเดียวได้มา คนเรามันมีความพยายามครับ ตายเกิดตายเกิดกันอยู่อย่างเงี้ยเหี้ย เพื่อที่จะล่าเธอคนเดียวเธอเท่านั้น เธอเท่านั้นเอา แล้วผักไถไล่ส่งกันงี้ งั้นขอสะกิดนะ นี่ โอเคได้อีกหนึ่งเว้ยมาเป้าหมายเราคือมาล่าเขานะครับ
เมืองอ่ะพวกมึงเนาะ เฮ้ยมันยังตามมาเกิดตามกูอีก สวัสดีนะคะ
วัตถุประสงค์ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่จริงๆผมอยากเล่นหาไฮไลท์นะ MVP อะ เบซ่าเล่นโคตรตูดไอ้เหี้ยตีหัวกูดีเร็วๆ สวย TS กูต้องไม่ตูด เดี๋ยวกูตุ๊ดเองมา หลอก <laughs> เรียบร้อยพี่ปาหลังหักไปเด้
สวัสดีฮะ ทำไมเขาไม่จอยแคนมาวะเขาจะตีทำไม
เที่ยววันนี้ทำไมมันชิลแปลกๆวะอากาศโคตรร้อนแต่โคตรชิลงง คือแบบว่าอยากเปิดแอร์เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย บ้างอะครับไอ้เหี้ย แต่ว่าแบบบ้านเปิดไม่ได้นะครับไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ <laughs> เป็นเซิร์ฟเดียวละที่ผมว่ากดฟาร์มัสได้มันสุดในตอนเนี้ย มาดิ ได้ปาร์ตี้ก็ไม่ตุนนี่ว่า นี่ไง โอ้ยไม่เป็นไร
เอ้ยมันยังไงก็ได้ยิงกูให้ตายก่อนเหรอ
เห็นคุยเปิดมาผมตายไม่พักไม่พักเลยคนดูเอ้ยท้อว่ะมันโซฮานนะเขามีองครักษ์ที่ดีอยู่ แล้วองครักษ์ทิ้งอย่างนี้ เลาะโอ้โหไอ้เหี้ยองครักษ์ก็ยังคุ้มครองอยู่
เฮ้ยทำไมเขาแบบ คมมากคน แต่เขาก็ตายตายหรือเปล่า
เย็ดแม่วันนี้ว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตายไม่พักเลย ตายเป็นตายตายเป็นตาย ตายแล้วตายอีก แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าแม่งกดฟาร์มัดมันนี่ไงปาร์ตี้ตาย
เต็นท์นัวเนียมากเต็นท์นัวเนียมากทุกคนเต็นท์แบบนัวเนียนัวเนียเลยอะ
มันชิบหายนะครับ MVP ตัวละครวิ่งไวด้วยเหมือน66สมัยก่อนเด้เลยเฮีย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หมูสามตัว
เฮียอะไรเป็นไรวะเนี่ย คุยกูรอดได้ไงเนี่ย มาดิ เช็ดโคตรสวยอะช็อตเมื่อกี้ พายุทอร์นาโดหมุนกระสุนปิวไปดิเฮียยิงไม่โดนกู แล้วเธอจะไปไหนฮะ เอ้ยมาแล้วเว้ยไฮไลท์มาแล้วเว้ยเฮีย
ยิงกูเลยยิงกูเลยกูจะไปให้ถึง เฮ้ยไอ้นี่ยังกับโป ดุมยิงดิ
ต้องให้มันได้อย่างงี้ดิวะเฮียมาฟักกูหมุนเป็นสวิตช์เบสในเกมฮอนเลยเมื่อกี้ เสียงโทรศัพท์ผมเข้าขออภัยนะครับ ผมเปิดทิ้งไว้ คงจะปิดตอนนี้ก็คงจะไม่ทัน เพราะว่ากูทำอะไรเพราะว่ากูมันมาจัดมาจริงไอ้สัตว์เย็ดแม่ โอเคมาทุกคนไม่หล่อเธอบอกพอทนไอ้เหี้ยแต่ถ้าจนเธอบอกพอเลยไอ้สัตว์กูเลยต้องใส่ 4.9 ไงแบบโซลิสโซรวยมาดิครับ ปาร์ตี้ใส่ 4.8 แล้วเราทำไงเราหาเอาเปรียบเลยนี่ดู ทักทาย โอ้โหและโดนทุกเม็ดอย่างเงี้ยเอาอะไรไปรอด
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้เอาเซตนี้มาโอ้ อะไรนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเซตกล่อง งั้น
มา วันนี้ภารกิจเราคือเอาแต่ปาร์ตี้จริงๆทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว ปล่อยคนในเซิร์ฟเล่นไปก่อนช่วงนี้ผมฟอร์ม drop มากเลยนะครับตั้งแต่ผมทำคลิปล่าสาวผมพูดตรงๆนะ การเล่นการอะไรผมไม่ค่อยแบบเล่นไม่ขึ้นนะครับ สงสัยไปทำผิดต่อใครไว้มากมายมั้งชีวิตกูเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอเค เดี๋ยวเราดิสนะครับ โอเคทุกคนผมเจอพี่ปาละอันนี้เขา stream มา50กว่านาทีละ นี่แหละผมคิดว่าน่าจะสั่งเสียก็คือเขาน่าจะปิด stream เลยอะ
นะคะ อย่าปัญญาอ่อน ว้ามันเอาเซตใหญ่มายิงกูอีกแล้วดูดิโอ้เลวอ่ะเลวคนจริงไงเนี่ยเอง เฮ้ยแปลว่ากูโอน
ย้ายมาไม่ทันได้เล่นเลย จนแบบไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็วิ่งมามันไอ้นี่อ่ะ <laughs> โทษนะครับค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ก็คือปาร์ตี้เขามาอีกนะครับเห็นแอดมินบอกว่าจ้างมาหลายวันอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าได้4 จุด เบื่อแม่งจริงเลยว่ะมัน TS ผมนะเนี่ยเบซ่า555เนี่ย มาล่าสาวไงแหมเบสเองก็มีแฟนแล้วนะน้องเองจะมาล่าเขาทำไม หืม TS ผมมีแต่งูพิษนะครับทุกคน และการที่เราจะเป็นอสรพิษอะ แบบนึง เฮ้ยมันเรื่องของคนในแก๊งไป คนละแก๊ง การที่เราจะเป็นอสรพิษมันยากไหมครับทุกคนผมถามแค่นี้เลย การที่เราจะเป็นอสรพิษอะครับมันไม่ใช่เรื่องยากนะ เพียงแค่คุณต้องมีนี่นะครับนี่ ต้องมีจิตใจที่ดีงามนะครับ หวยไร ไม่ยืนดิดด้วย หวังอะไรอยู่ไอเบสหวัง 4.9 กูเหรอหรือหวังอะไร เป็นไปไม่ได้นะการที่นายจะเอาฟาร์มามารูดเซต 4.9 ของฉันอันทรงพลังชุดดำน้ำโทโมฮอค ทอมันโดไอเฮียตู่พ่อมึงตาย เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยอ๋อเบสเทเราไม่ฟอร์มงี้น้องเทเราไม่ฟอร์มหมุนติ้วเฮียอะไรอย่างงี้นะครับ เบส ได้ ฟอร์มมาฟอร์มกลับ โอเค <laughs> เฮียเราไม่งูพิษสัตว์ศาสตร์ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดิสนะครับ <coughs> พี่ปาปิด stream ละก็ทางของกูสิรอ อะไรอ่ะไอ้เฮีย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อ
ไม่เอาดิสแบบอสรพิษองอาจนี่ยืนอย่างนี้โอเคมาครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาหา test เซต 4.9 นะครับรีวิวให้เขาไปเลยแล้วกันเพราะว่าพี่ปาเขาก็ปิด stream ไปแล้ว ชิวๆนะผมไม่เห็นเซต50เลย เล่นกันแต่เซตกล่องก็มาลอง test เลยว่ามัน ต่างจาก 4.8 ไหม เห็นมันได้น้อยนะครับ
โอ้เสียดายตังค์ที่เติมอ่ะแม่งเอ้ยเจอ50ใหม่นี่ปวดหัวกระบาลว่ะจริง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ปืนแรงนะครับแต่แม็กน้อย
สภาพมึงยังไม่อุดหนุนเซิร์ฟเลยเอ๋
ดีโคตรช้าด้วย
ภาพว่ามึงอะ
โอเค
อุดหนุนเซิร์ฟยังไม่อุดหนุนเลยมึงอะเอ๋ สภาพมึงยังเล่นฟรีเลยว่ะไอ้เหี้ย
นี่เราก็ปล่อยเขาด่าไปนะ
ไอเนแม่งเอากูยาก
อย่าสำคัญตัว
ไอเฮีย50ใหม่ขอเธอพี่ชาย
อย่าสำคัญตัวอย่าสำคัญตัว อยู่ดีมาไอเนเอากูยากเฉยงงเลย
โห timing แม่งโคตรเอาไอเฮียแม่งวิ่งเอาวิ่งเอาเลย
ผมครับ
วิ่งเอาไฮไลท์ชัวร์ไอเฮียเนี่ย
<laughs> มารีวิวโปรโมชั่นครับ
ไม่คิดจะเอาสแต็กเลยเฮีย แม่ง โอ้โห
ไอ้เรื่องก็พูดไม่หยุดเลยอ่ะเหี้ยทำมงทำมึงมากไอ้เอ๋
ไอ
อ๋อ ไม่รู้อะผมหาเล่นยิงของผมแล้วผมไม่อยากไปพูดต่อล้อต่อเถียงไอ้เหี้ย
พี่ชายในสุดเหลือง เอ้ยสุดหล่อ
เดี๋ยวแม่งบางคนแม่งพูดดีด้วยบ้างด่ากูบ้างอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยงง
โห แล้วก็แม่งวิ่งไว ไอ้เหี้ยน้ำหน้ากูไปเลย
เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิการเล่นเลย
รับไม่ได้
ผมไม่ใช่หัวตี้
หยอกรับได้แหละพูดพูดไปเถอะผมก็แค่มาทำคลิป
ไปละ ซิ่งซิ่งแล้วจังหวะเนี้ย
ผมก็ผ่านไป
UFO หัวตี้อ่ะบอก UFO ช่วยยิงอยู่อ่ะ UFO นี่ไง UFO อยู่ข้างหลังอ่ะ UFO ตี้คนนี้ดิเนี่ยตี้คนนี้ ฮิโรชิมา
แต่ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะผมรู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับ
ทำไมตัวละครนายมันวิ่งเร็วจังวะ
ไม่รู้
ชีวิตดูแบบ
รับตี้พี่ชาย แม่งเอากูหลายรอบแล้ว
ไม่ค่อยตึงเหมือนแต่ก่อนตั้งแต่ยิงผู้หญิง
เอ้ยพี่เนกูอัพเกินแม่งลงไปใส่
ไม่รู้อ่ะแต่เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะฟิตซ้อม
ทามมิ่งแม่งก็อัพเกินไอ้เหี้ย
รู้แล้วขอบคุณ
ขามึงหน้ามึงอ่ะเอ๋
เอาไปด่าทำไม
แต่ทุกคนอย่ารำคาญกูนะกูรำคาญแค่คนเดียวพอ
เสียงมันเป็นเฮียอะไรอ่ะเสียงเป็นเฮียอะไรใบเบือจัดอ่ะ
มึงอะใบเบ๋อเอ๋
เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะฟิตซ้อมนะครับผมจะทำหลายอย่างขึ้นนะปีนี้ก็ชิวๆไปก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยการไอ้สัตว์ไปปลอมเสียงทำไมวะ
แม่งเสือกมาแบบฟอร์ม drop ตอนช่วง อะไรวะสิ้นปีเฮียงงเลย
จริงเสียงแม่งใบเบื่อจริง
เออแม่งคอก็ดำอยู่แล้วไปปลอมเสียงอีกก็พูดถึงนะ
แค่นี้แหละแวะมาเที่ยวเฉย
สภาพมึงไงบอกคอดำอ่ะเก็บปมแม่มึงอ่ะมึงเก็บปมตัวเองแล้วเปล่าอ่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอ็งเก็บกดแต่ตอนเนี้ย
มึงอ่ะเก็บกดเอง
โอ้
ฮะ
แล้วมาลง
และ
จริงจริง
ที่อื่นบอกคอดำ
now the war is on โอ้
จริงฮะโอ้โห
มึงอ่ะมาคอถ่านคาร์บอน
โอ้โอ้ โอ้
โอ้โห
พอผมจับก่อน
มึงดูคอ
คาร์บอนเคลือบ
สัมผัสอย่ามา
มึงก่อนเถอะ
แก้วด้วยมึงอ่ะ
ทะลึ่งเบ
โอ้
คาร์บอนเคลือบ
เบ
โห
แก้วด้วยเฮี
โอ้โหแม่งว่าตัวเองทั้งนั้นอ่ะ
มึงเก็บกดจากตัวเองต้องมาบอกคนอื่นว่า
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอ
เอง
คนอื่นว่าคอดำ
กว่าไม่เป็นแต่
เองจะว่า
แต่จริง
บอ
ตัวเองทำไม
มึงอะ
กว่าเดี๋ยว
เองจะว่าตัวเองทำไมแค่นั้นแหละ
คอดำอยู่แล้ว
ก่อน
อยากรู้เองจะ
มึงก็เก็บ
เออ
ว่าตัวเองทำไม
กดว่าคนอื่น
เออ
ไม่เองจะว่าตัวเองทำไมอยากจะ
เขาว่าคอดำแต่จริงอะมึงคอดำ
เออ
รู้เนี่ย
อยู่แล้วไอ้เหี้ยก็เก็บ
เออเอาเข้าไปเชี่ยอะไรกันเนี่ยกูมาฟังอะไรอยู่ครับเนี่ย
โทษทีอันนี้ไม่ดับปากเหม็น ปากเหม็นจนไม่ดับ
โอ้ย เกินไปเปล่า
ปากเหม็นจนไม่ดับ
ไม่ได้
กูโดนพี่เนไม่ดับแน่เฮียช็อตเนี่ย พี่เนไอ้เฮียเนี่ย กูไม่ติดตามกู
ไม่พูดกูก็ไม่ยินนั่นน่ะ กูได้ยินเสียง
เขาไม่ต้องการผู้ติดตามโง่ๆอย่างมึงหรอกนะเขาไม่ต้องการเข้าใจปะเขามีเป็นร้อยเป็นแสนเป็นพันที่จะตามเขาเข้าใจปะเขาไม่แคร์มึงหรอก
โอ้โหอันนี้พูดแบบหาตีนให้กูเลยนี่หว่า
ขยะนรกหมา
โอ้ยใจเย็น robot
เว้ย
มึงไปขัดคอ
มันชื่ออะไรผมไม่รู้นะผมเรียกแม่ง robot เลยเสียงมันเป็นอย่างนั้นอะ
บอกตัวมึงเองไอ้โง่เอ้ย
เออโยโย่
ไอ้โง่
โย
บอกตัวมึงเองเห็นไหมไอ้โง่เขาไม่ต้องการผู้ติดตามโง่ๆอย่างมึงหรอก
โอ้โหแรงไปเปล่าอุ้ย
เขามีเป็นร้อยเป็นแสนไม่ต้องการมึงหรอกเอ๋
ทำไมครับทำไม
คิดว่าสำคัญ
ดูโอ้โห
ครับ
ตัวเองไงคิดว่าสำคัญตัวเองมากมั้งนะแบบไม่ติดตามอ่ะคิดว่าสำคัญนะ
จ้าเอ๋ เออเออเออขอผมจับขอสัมผัส
คิดว่าแบบมึงใหญ่อะนะ เก่งไงเว้ยเนี่ย
เฮ้ยมึงเพอเจอเฮียแค่คนเดียวปัญญาอ่อนหรือเปล่า
<laughs>
ก็มาดิก็มาดิครับทุก
เนี่ย เฮียมึงเพอเจอเฮียอะไรเพอเจอเฮียอะไร
เหมือนกูมาวิ่งยิงคิวชิวแล้ว
อย่าเอ๋
ใบบือจัดอ่ะ
ก็ฟัง
มึง
คนทะเลาะ
ใบบือ
อะอย่า
กันอะ
จัดอ่ะใบบือสลับคลองเตยไอ้เฮีย
เอ๋ มึงอะบ้าดิบ้าดิ
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็น
อะไรอะไรไอ้เฮียสลัม
กูดู
แต่บอกว่า
ปัญญาอ่อนไอ้เฮียพูดไม่รู้
พี่เนแล้วง่วง
เดี๋ยว
เรื่องไอ้
นอน
ก่อนเออเออ
เฮีย
กูดูพี่เนแล้วง่วงนอนไอ้เหี้ย
เออก็หลับเลยเมื่อกี้เองก็หลับไปแล้วรอบนึงนี่ข้างหลังโพสต์น่ะ
วัยรุ่นเยส
โคตรเอาไอ้เหี้ย
ไอดอล ไอดอลนี่วัดดวงหรือเปล่า
ในวัดดาว ดาวที่หน้ามันอะ
เกินไปเปล่าแรงเกินอ่ะ
แต่ผมบอกเลยนะผมเนี่ยแม่งโคตรซวยอย่างหนึ่งนะ
แป๊บนึง
รู้สภาพละครไม่เคยเลยว่ะ
ชื่อผมดันไปซ้ำกับคนพวกนี้แล้วผมก็โดนล้อแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องจัดเลย
ไม่คิดจะอุดหนุนเซิร์ฟเขาบ้างไงวะเฮ้ยเล่นฟรีอย่างเดียวเลยไงฮะไม่อุดหนุนเซิร์ฟเขาบ้างไงเอ๋
แต่ไม่เป็นไรครับผมชอบชื่อผมนะมันเท่ดีนี่
สรรหาเล่นฟรีเสีย
ปุ๊บ
นี่ตัวละครขาวมากเหรอ
แล้วเสือกแลเล่นฟรีอะแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรกูเล่น
มาเจ็บเจ็บเจ็บ
สภาพสภาพสภาพไม่
ฟรีแล้วเป็นเหี้ยอะไรอะ สภาพ
แล้วก็จะโดนอันนี้อีก
มึงตัวมึงเองก็เปล่าไอ้เหี้ยใบบือไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สภาพเลยตีตาเทียนน่ะดูทรงละ
จะโดนแบบเวลาแบบคนตามผมไป เวลาคนตาม
สภาพ
ทำไม
ผมไปแบบ
คนตี
มันประกาศ
ตามเนมา
ตีตาเทียน
แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรใบบือไอ้เหี้ย
นี่ก็จะมีเด็กแบบบางคนแบบเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยไปแซวแบบ
เนื้อใบเบิด
เนมาที่เป็นนักบอล
ไอ้เหี้ยใบ
โห
น่ะเหรอ
บืออะ
แม่งเอา
อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยใบบืออะไอ้เหี้ยแม่ขาเป๋ไอ้เหี้ยใบบืออะ
กูเลย บินไลน์นั้นบินไลน์นั้น
ใส่กันไม่ยั้งเลย
สภาพใบเหมอเนี่ยใบเหมออะไรบ้าน้องอะไรบ้า ละครเสียง
แค่นี้ก็เคาะได้สบาย
ใช่ที่ใช่ใช่ที่ใช่ต้องขอไปสี่
เนวัดดาว เนเวอร์ได
โอ้โหคนแรงอ่ะ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับไม่มีเพื่อนเล่นโอ้โห หมาแก่ หมาแก่
หมาแก่ระวังตายเหมือนมึงไงโง่
หมาแก่ หมาแก่
หมาแก่ตัดหน้าอ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เฮ้ยโผล่มาตัวละครขาวมาปีให้
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นให้มันดูดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมเล่นแบบว่าคุมโซนเดินวนไปวนมา
เล่นคนเดียว
เอามา
ไม่รู้สิรู้สึกว่าช่วงปีใหม่เป็นช่วงพักผ่อนด้วยแหละ
ตีไปแล้วผมตีไปแล้ว
ผมหักโหมแบบทำคลิปวันต่อวันเยอะเกินแล้วฟอร์มมัน drop นะครับบางทีเล่นวันเล่นผมเล่นวันละ20 นาทีก็จริงแต่ผมเล่นทุกวันมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะ ความคิดผมนะ
ก็อย่าไหล
บางทีเราพักแล้วกลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก refresh ร่างกายอยู่นะแต่นี้แบบ20 นาทีนี้
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน หาตี้ครับหาตี้เลข23หาตี้ครับ
ดันด้วยเลยไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อยเฮียไม่เกี่ยวหรอกไอ้สัตว์เล่นทุกวันนะได้เปรียบอยู่แล้ว
ตาย
ขอถอนคำพูดแล้วกัน
ไอ้เหี้ยรูดแม่งไม่ตาย
เป็นที่กูเองอ่ะกูมันกากไอ้สัตว์
บาโวมันเอาอ่ะบาโวเอาอ่ะ
ขึ้นดิ
เอาตี้ครับตี้ครับไม่ใช่อะไรหรอกหาที่
โอ้แล้วคนมันเยอะด้วยไงมันก็ต้องเล่นเป็นโซนนั่นแหละถูกแล้วเดินไปมั่วก็โดนลูดตาย
ตี้มาขอบคุณครับ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
เองชื่อว่าอะไร
บาโวครับ
ไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นเหรอทำไมเหรอ
แต่ชื่อเล่นแล้วอะไร
ชื่อเล่นชื่อว่าอุ้มทำไมเหรอ
เอ็งมาจากเซิร์ฟอะไรนะ
อะไร
มาจากเซิร์ฟอะไร
มาจากเซิร์ฟเยนเฮียทำไมเหรอ
ไอ้ซุดจำกันได้เหรอซุด
จำได้
กูชื่ออะไร
ไอ้ตัวล็อกหัว
เรา
ไอ้ซุดต้องตาย ยี่สิบตัวนี้มึงมา ไอ้ซุดมึงกันตัวไหนซุด
ยินข่าวว่ามึงโฟมใช่เหรอเพื่อน
กูดูแม่ไปแล้ว
แม่งกูยังงงอ่ะแต่ก่อนมันไม่เคยท้ากูเลยมึงมาท้ากูยังเอ้ยเฮียนี่แปลกแต่ก่อนไม่เคยท้ากู กูไม่แต่ตอนมึงมาท้ากูแล้ว
แม่งไม่ใช่ละไอ้เนี่ยแม่งเอากูยาก
เรารู้ว่าที่ไปนะมึงทำเล่นไป
ได้ยินว่าหูฟังมันดี
ไม่ข้างมึงไม่น่า
ดีเฮียอะไรใส่ข้างเดียว
ข้างมึงตึม
มันมึนจัดเลยเฮีย ไม่ใช่หูฟังอ๋อหูฟังอะดีแต่ว่า
เดี๋ยวมึงจะตายคู่นะเข้าใจปะ
มัน
จะตายคู่
ไหนๆมันก็ดูกูบ่อยดูทรงละดูออกอยู่
ไม่ต้องเข้ามาก่อน
แต่มันพูดกวนส้นตีน
มึงจะตายคู่ร้อยดิ
เป็นดาร์ธเวเดอร์เหรอเฮ้ยสัตว์เสียงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ไม่คิดว่าจะมาเจอมึงเซิร์ฟนี้นะเพื่อนก็บอกเลย
เจอจัดเต็มดิเจอจัดเต็มดิเจอจัดเต็ม
มาได้4 วันอ่ะเนี่ยวันที่4
ดีแล้วครับไม่ต้องเล่นดีแล้วไม่ต้องเล่นเลยดีแล้ว
กูเนี่ยมาเล่นเนี่ยไอ้ไป
ไอ้กูข้อที่ใครมาไม่รู้แล้วกูก็ถามว่าเขาเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้กูเลยโหลดมาเล่นดู แต่มันหนุกไหมมันหนุกนะมันหนุกเพราะว่าคนมันเยอะกว่าเซิร์ฟนั้นอีก
มันไม่หนุกครับมันไม่หนุกครับเล่นไปเรื่อย
แล้วมึงจะมาเล่นทำไมล่ะ
มันไม่หนุกน้องเล่นไปพี่ไม่อยากเล่น
มาเล่นทำไมอะพี่
น่ากลัวว่ะเสียงเนี้ย
50หนึ่งไปโพสต์ร้านเลยเอา50เลย50มันไม่ได้ถึกอะไรมากหรอกมึงเชื่อกู
จริงบวกหนึ่งเห็นด้วยเห็นด้วย
ตาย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 กูจะตาย
50
อยู่บนตึกมึงเห็นไหมน่ะมันโดดลง
แล้ว
แม็กก็เปลี่ยนช้า
200 คิว ตีละ10 คน
50 ตก50 ตก
50 ตก50 ตก
50อยู่ในโพส50อยู่ในโพส
มึงยิงกันเองทำไมวะเฮียมันก็ช่วย
แค่10 50เก็บ50เก็บ
ตัวเองครับมึงยังสำคัญตัวเองนะขอร้อง
ไม่ยิงกูดิมึงก็ช่วยยิงไอ้เนดิเฮีย
มึงมันเอ๋อนะ
มันมีสมอง
มึงมันเอ๋อ
พี่เนแม่ไปล่ามาล่าปาร์ตี้แน่
ไอ้นี่เขามีปั๊บเสื้อ
อย่ากูไม่ยิงกูไม่ยิงอย่า
เออรู้แล้ว
กูไม่เคยทำ
มึงก็มานี่ดิมึงก็มานี่ดิ
มึงก็ตีมาดิเลขศูนย์
ไม่ได้เป็นหัวตี้ยูโรเป็นหัวตี้
เลขศูนย์เพื่อนโหล เลขศูนย์ลูมิเจเน
หมดแล้วนะ
เนว่าได้ไม่มีวันตายแต่ไม่จะตายกู
ไอ้การ์ดมึงดูก่อนเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มา
เนว่าดาวหรอ
ไอเนเมื่อ หยอก
ล็อก
กูยิงไปสองนัดกูยิงไปสองนัดกูพูดเล่น
อะไรอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกันนะฮัลโหลอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกัน ตัวไอตัวกำแพงขาวอย่ายิงกูกูไม่ยิงมึงแล้วเนี่ย
ที่นี่ไม่ใช่ยิงกูจังเลยสัตว์เลย
ไปเพื่อนหนึ่งสอง
อย่าพึ่งเพื่อนกูไม่มา
ที่เอาที่นี่ก่อนเลยในพุ่มเนี่ย
ไปยิงมันปล่อยมัน
มันกูไม่ปล่อยง่ายแค่นั้น แตก
เกมตัวนี้แม่งไม่มีมือที่ดีเลยนอกจากนี้ต่อกู
เฮ้ยเนพี่เนพี่ชาย
ยิงมันเลยยิงมันเลยไม่ต้องสนใจแม่งไม่มีเม็ดเพื่อนแพ้หรอกบอกเลยเพื่อน มีแต่มึงกับกูนี่แหละ
ไอ้ตัวไอ้อุ้มไอ้อุ้มไอ้อุ้ม มึงไอ้ตอนนี้กูโปรยันนี้ป่ะ
เออ
กูเอา50ยิง500แตกอะ
โอ้โหกูรู้ตั้งแต่ตอนนี้นี่แล้ว
ไม่ไหวว่ะสภาพเล่นโปรว่ะโอ้จะเลยนะมึงไอ้ชายจะเลย
ทำไมครับเล่นโปรแต่ว่าไม่เล่นโปรเซิร์ฟนี้
น่าจะแรงนะ
เดี๋ยวมันก็โปรอยู่แล้วมึงสันดานโปรไงมึงก็โปรใช่ไหม มึงสันดานถอยแล้ว เล่นโปรคือเหี้ยไปแล้ว
มารับกูหน่อย
เด็กเหี้ยไปแล้วครับเข้าใจไหมเล่นโปร
ไม่มีความแบบ เหนื่อยหรือเมื่อยในการด่ากันเลยเนาะ
เหี้ยคือเหี้ยนะมันจะเป็นดีไม่ได้หรอกแต่มึงปล้นอ่ะมึงปล้นแล้วมึงก็ปล้นเลยมันดีไม่ได้หรอกเหี้ย
เสียงมึงใช้เสียงฟอร์มเลย
มันเหี้ยอยู่แล้วไงเข้าใจไหม
คนหนึ่งคนหนึ่ง
มึงมันเอ๋อไอ้เหี้ย สภาพไอ้โง่ สภาพยังใช้ตัวฟรีเลยไม่อุ่นใจเขามั่งวะฮะ ตัวฟรีเล่นฟรีเนี่ยเกินไปแล้วเปล่าไอ้เหี้ยบางทีอ่ะ
ผมเล่นนี่ผมก็เหนื่อยนะยังมีหยุดบ้าง
อุดหนุนเขาบ้างนะเอ๋ แต่เล่นแบบฟรีนะพวกโง่
แต่นี่มันแบบชิลจัดอะดูทรงมาละ
เหรอกูหลุดอ่ะ เลข8เลข8
โอ้ที่ไป เจ็บ
ข้างหลังมึงตายหนึ่ง
เจ้าที่จ้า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 ตัวแล้วมึงกูยิงอยู่กูยิงอยู่
26 26 26 UFO ที่มาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฮะตายหนึ่ง
มึงมาข้างบนมาข้างบน
กูเดี๋ยวเรากูก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โพสดิเพื่อนดันโพสเอา50ดิเพื่อนกลัวอะไรอ่ะ
ดำน้ำแบบโซอีซี่ป่ะทุกคน
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง มึงเข้ามา
อยู่
ประเด็น
มึงเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ดีก็ได้ดำน้ำ
กูจะดันโพสเอา 50
มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวกูดังให้กูดังให้
เฮ้ยกูโดนกูดันให้กูดันให้
มึงกูปากไปไอ้สัตว์
กูปากไปค่ะกูปากไปค่ะ
ไอ้การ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 จะเพิ่งมาไอ้การเดี๋ยวขอดันก่อนไอ้การ
ดันให้ไวน้องดันให้ไวพี่รับจบน้องให้ไวน้อง เรียบร้อยล่วงกันเป็นแถบ ล่วงกันเป็นแถวล่วงกันเป็นแถวไอ้ช่า
กูเห็นมันก็จะพูดไอ้เหี้ย
แม่งโคตรแรงเลย
ไอ้แก๊สเห็นมันก็จะพูดอ่ะ
ปืนมันโคตรแรงอะนะ
กัดรอกูแป๊บนึง
ไอ้การ์ดพร้อมยังการ์ดพร้อมยัง การ์ด
เอ้ยฮัลโหลกูบอกอย่ายิงกันนี่อย่ายิงกันนี่มึงอย่ายิงกันนี่
เอ้รอกูก่อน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 แป๊บนึง โอ้ยกัดมึงไม่รอกูเลย
ไอ้การ์ด
มึงบอกมันไม่ฟังหรอกมึงเชื่อกูมึงต้องยิงอย่างเดียว
ไปเดี๋ยว
ดันโพสอยู่ดันโพสอยู่
มาดิมาดิ
หลังมึงเนี่ย
อะไรวะ มันลง50เหรอ
กูบอก
งงว่ะ
นี่กู
เหี้ย
ทุกคน
ถามจริงแอดมินเซิร์ฟนี้มันยังไงของมันกันแน่วะ
กูโดน
กูเห็นบางทีก็ปรับโปรแบบโปรแบบ50ก็อ่อนเกินอันนี้มา50ก็แรงเกินมันยังไงของมันวะแอดมินเซิร์ฟเนี้ย ปวดกระบาลปวดหัวว่ะเหี้ย
ปวดกระบาลเลยเหรอ
แอดมินแม่งตายตายหาไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยรำคาญว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรของมันวะ
ปรับเหี้ย เบาก็เบาชิบหายแรงก็แรงเกินไอ้เหี้ย
กูบอกเข้าพร้อมกันแล้วมึงยิงหาพ่อมึงเหรอ
สวยสวยเพื่อนสวยกูรู้กูเห็นเพชร
<laughs>
สวยเพื่อนสวยกู cover ให้กู cover กู cover
UFO ที่ใหม่ดิกูโหลด UFO ที่ใหม่ดิกูโหลด
มึงเอาอะไรของมึงมาเนี่ยมึงไหวเปล่าเฮ้ย
17
โอ้เจริญแล้วเอาอะไรมาเนี่ยเจริญนะมึง
เฮ้ย
ปืนเราหา
มานี่ดิมึงไปไหนอ่ะ มานี่ดิเพื่อน
ขอไปดิสเลยแล้วกันนะครับเพื่อน
มันชื่อโคบดีมันชื่อโคบมา
ๆเฮ้ย
มันไหว
ตายเหี้ย
โอ้โห timing มึงดีกว่ากูอีกไอ้เหี้ยโอ้โหทำไมตุ๊ดอย่างนี้วะ
ไปแล้ว
ข่วยเอ้ยโอเคผมไปแล้วครับเพื่อนๆปวดหัวเลย
อุ้ม
เออกูเห็นแล้ว
<laughs>